ใครที่กำลังมองหาร้านไก่ตันคุณภาพราคาถูกแนะนำร้านบาจ๊อดช็อปเป็นร้านของพี่เองนะครับผมน้องๆครับและทางร้านยังมีบริการไก่ตันพร้อมเผาแถมยังมีกล่องสุ่มอีกมากมายเลยนะครับผมนะฮะราคาเริ่มต้นเพียง 1 บาทเท่านั้นนะคุณผู้ชมฮะหากใครสนใจนะครับผมนะฮะสามารถกดคลิกลิงก์ด้านล่างคลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะครับผมนะฮะอย่าลืมไปใช้บริการกันเยอะๆนะครับผมนะน้องๆโอเคนะผมนะฮะก็ขอกราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันเลยนะครับผมนะฮะสำหรับใครที่เข้ามาดูคลิปวิดีโอนี้ก็ สวัสดีกันด้วยนะครับผมน้องๆในคลิปวิดีโอนี้นะครับผมนะเราจะบอกว่าเป็นคลิปเกี่ยวกับการสปอยกันอีกแล้วนะครับผมนะฮะอยู่กับช่วงรายการที่มีชื่อว่าสปอยไม่พักไม่ผ่อนไม่หยุดไม่หย่อนเลยนะครับผมนะฮะ GM จ๋าสปอยอะไรกันนักหนาก็ไม่ทราบนะครับผมน้องๆคือนึกอะไรไม่ออกบอกสปอยอย่างเดียวนะครับผมนะฮะตัวเกมเนี่ยก็คือแบบไม่อัปเดตอะไรเลยนะครับผมนะฮะบาง map เนี่ยอัปเดต 3-4 รอบ Blox Fruits กูยังไม่อัปเดตเลยยังไม่เห็นแม้แต่เงาแต่โครงสร้างอะไรก็ไม่รู้นะครับผมน้องๆและถามว่าทำไมตัวเกมถึงไม่อัปเดตสักทีนะครับผมนะฮะส่วนตัวพี่มองว่าแอดมินเขาก็คงตั้งหน้าตั้งตาทำแบบเต็มที่กันนั่นแหละนะครับผมนะอันนี้ก็คือฝากเป็นกำลังใจให้เขานิดหนึ่งละกันนะครับแต่ถ้าใครที่อยากจะมองว่าเอ๊ะแอดมินเอาเวลาไปไหนหมดทำไม 5-6 เดือนแล้วทำไมถึงไม่อัปเดตอันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับผมนะว่าทางแอดมินเองเขาทำไมถึงไม่รีบอัปเดตสักทีนะครับถ้ามองดีๆนะครับผมนะฮะทางตัวเกมเขาต้องการความเสถียรนะครับผมนะแล้วก็เขาเรียกว่าอะไรการปงการ ping อะไรก็เขาก็ไม่รู้แหละนะครับผมนะกูก็พูดไปงั้นแหละแล้วก็อยากให้ตัวเกมเนี่ยนะครับผมมีคุณภาพมากที่สุดเลยนะครับผมนะในบรรดาเกมเหล่าวันพีชอะไรก็ว่ากันไปนะครับผมนะฮะโอเคผมนะพูดพร่ำเพ้อมาเยอะนะครับผมนะเดี๋ยวเราตัดเข้าเนื้อหาหลักกันเลยนะครับผมนะฮะซึ่งในคลิปวิดีโอนี้เนี่ยมีสปอยมาใหม่นะครับผมนะฮะส่งผ่านน้องคนหนึ่งนะครับซึ่งมีน้องคนหนึ่งนะครับผมนะฮะเขาส่งข่าวสารข้อมูลตรงนี้มาให้พี่ผ่านทางแฟนเพจนะครับผมนะบอกว่าทางด้านของผลมังกรเนี่ยมันตื่นหรือ rework กันแน่พี่ช่วยดูให้หน่อยนะครับผมนะอะไรประมาณนี้ซึ่งส่วนตัวนะครับผมนะก็ยังไม่รู้เลยว่ามันตื่นหรือว่า rework ดีนะครับผมนะฮะก็อยากจะชวนน้องๆมาช่วยกันดูว่าเฮ้ยมันคืออะไรแล้วมันเป็นอะไรกันแน่นะคุณผู้ชมฮะโอเคเราตัดภาพมาที่หน้าทวิตกันนะครับผมนะฮะซึ่งข้อมูลนี้นะครับผมนะฮะได้มาจากน้องคนหนึ่งนะครับผมนะอันนี้พี่ขอไม่เอ่ยชื่อละกันนะครับขอบคุณน้องเขาด้วยนะครับคุณผู้ชมฮะซึ่งในหน้าทวิตนี้นะผมนะเราไม่ทราบเลยว่าเขามีส่วนเกี่ยวข้องกับแอดมินหรือเปล่านะครับผมนะฮะแต่เขาเหมือนมีการแบบว่าแท็ก Blox Fruits ด้วยนะครับผมนะก็เลยเป็นประเด็นขึ้นมาในณจุดนี้นะครับแล้วก็ดูเหมือนจะเป็นทางด้านของ Dragon V2 นะครับผมนะหรือว่ามังกรนั่นเองนะครับผมนะไม่แน่ใจว่ามัน rework หรือมันปรับมาใหม่หรือทำตื่นกันแน่อันนี้ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับแต่ดูจากลักษณะของ skill แล้วเนี่ยนะครับผมนะฮะมันแปลกๆเว้ยเฮ้ยมันดูแบบว่าเฮ้ยมันไม่ใช่เกม Blox Fruits ของเราที่เราเคยรู้จักนะครับผมนะแต่ก็อาจจะเป็นการแบบว่าปรับใหม่หรือเปล่านะครับผมนะฮะอาจจะเล่นง่ายขึ้นไหมอาจจะเล่นยากขึ้นหรือเปล่าอันนี้ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับสำหรับใครที่อยากดูนะครับผมนะฮะเดี๋ยวพี่จะแปะลิงก์ไว้ให้ดูแล้วกันนะครับผมนะฮะก็สามารถกดเข้ามาดูได้ว่าเฮ้ยช่วยกันวิเคราะห์หน่อยว่ามันเป็นของจริงหรือเปล่านะครับผมนะฮะอาจจะโดนจกไตหรือเปล่ากูก็ไม่รู้เหมือนกันคุณผู้ชมฮะเดี๋ยวเราไปดูทางด้านของภาพเต็มหรือว่าคลิปวิดีโอเต็มกันเลยนะครับโหมีเพลงด้วยเดี๋ยวปิดเพลงก่อนโอเคนะครับเดี๋ยวเราเริ่มใหม่ครับเท่าที่ดูเนี่ยนะครับผมนะฮะสังเกตการได้มันเหมือนมังกรยังไงวะกูก็ไม่แน่ใจนะครับ หรือว่ามันเป็นการปรับมาใหม่ปรับจนแบบว่าเปลี่ยนแนวไปเลยนี่ก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับผมนะก็โอ้โหมันดูแบบแปลกๆหูแปลกตาไปนิดนึงนะครับผมนะช่วยกันดูหน่อยแล้วกันว่ามันมีความเหมือนมังกรยังไงนะผมแล้วทำไมเป็นสีแดงวะก็ไม่เข้าใจเหมือนกันนะครับโดยรวมแล้วเนี่ยก็ไม่มีความคล้ายทางด้านของผลมังกรเลยนะครับผมนะแต่มันเชื่อมโยงกับ Blox Fruits ยังไงล่ะเดี๋ยวพี่จะพาไปดูนะครับโอเคเราตัดภาพมาที่หน้า IP ได้นะครับผมนะฮะหนึ่งในผู้พัฒนาที่ใหญ่ที่สุดนะครับผมนะฮะถามว่าเกี่ยวโยงยังไงดูลักษณะของ skill นะครับเพราะว่ารูปนี้เนี่ยนะครับผมนะมันก็เป็นสีดำแดงนะครับผมนะแล้วก็วิดีโอที่เราดูไปเมื่อกี้เนี่ยมันก็เป็นโทนดำแดงด้วยนะครับผมนะอาจจะมีส่วนเกี่ยวข้องกันก็เป็นไปได้นะครับแล้วก็แถมยังมีรูปภาพบางส่วนนะครับผมนะฮะเอาไปไหนแล้วโอ้โหเดี๋ยวกูหาก่อนแป๊บนึงคุณผู้ชมฮะโอเคเจอแล้วนะครับผมนะฮะก็จะเป็นหน้าตาประมาณนี้หรือเปล่านะครับผมนะฮะเป็นโทนดำแดงอะไรประมาณนี้ผมนะเป็นแนวแบบปีศาจปีศาจหน่อยๆนะครับแล้วก็รู้สึกว่าตรงนี้เนี่ยถ้ามันเป็นไปได้เนี่ยก็จะเป็นโทนดำแดงอีกเหมือนกันนะครับแล้วก็ดูเหมือนจะเป็นคล้ายๆกับเมื่อกี้นี้เลยนะแบบว่าประมาณนี้นี่นะครับคล้ายๆกันเลยนะครับก็เป็นแบบสีดำแล้วก็มีสีแดงอะไรหรือเปล่านี่พี่ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับผมนะน่าจะมีส่วนเกี่ยวข้องกันอยู่นะครับนี่เห็นไหมฮะก็คือมันจะประมาณแบบว่าดำแดงอะไรประมาณนี้เลยนะครับก็อาจจะเชื่อมโยงกันก็เป็นได้นะครับผมนะแล้วคุณผู้ชมนะครับผมนะฮะมีความคิดเห็นยังไงมันจะใช่ผลมังกร B2 ไหมหรืออาจจะเป็นผลมังกรตื่นหรือเปล่าอันนี้ก็ขอความคิดเห็นกันหน่อยละกันนะครับซึ่งส่วนตัวพี่เองเนี่ยนะครับผมนะฮะก็ไม่ขอโอนเอ็นไปฝั่งไหนนะครับผมนะฮะก็คิดว่ามันเป็นการ spoil อาจจะเป็น spoil เล่นๆหรือ spoil ปลอมๆกูก็ยังไม่รู้เลยนะครับผมนะฮะก็ฟังหูไว้หูไว้เหมือนเดิมนะครับผมนะฮะโอเคในคลิปนี้ก็มีวันนี้แล้วกันนะครับผมนะฮะไว้เจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าสวัสดีครับบ๊ายบาย
So you're still thinking.